ตอนนี้เราก็เตรียมของเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ได้เวลามาผัดแล้วครับ ตัวหน่อไม้ดองนี่ ผมเอาไป ต้มน้ำก่อนนะครับ อันดับแรกเอาไปล้างก่อนนะเพื่อนๆ ไปล้างสักสองสามน้ำนะครับ แล้วก็เอาไปต้มในน้ำเดือดนะครับ แล้วก็เอามาคั้นน้ำมันออกนะครับ ใส่น้ำมันไปนิดนึงทุกคน น้ำมันร้อนแล้วก็ต่อด้วยพริกแกงเลยครับ ผมใช้ประมาณสองช้อนโต๊ะนะทุกคน เมนูหอยนี่ก็ ขอแบบมันแซ่บๆเลยนะครับ จะได้ไม่คาวนะครับ ตัวหอยผมก็เอาไปล้างน้ำนะครับ แต่ว่าเขาต้มมาแล้วทุกคน แล้วก็แกะ เอาเฉพาะหัวมันครับ ผมก็ไปล้างน้ำขยำน้ำเกลือนะครับทำความสะอาด ประมาณสองสามน้ำนะครับ แล้วก็มา ผึ่งให้มันสะเด็ดน้ำครับ เดี๋ยวเราจะรวนให้ตัวพริกแกงแล้วหอมนะครับ ตัวพริกแกงหอมได้ที่แล้วก็ ใส่ตัวหอยที่เราล้างไปเลยครับ บางตัวมันหัวมันก็ใหญ่นะครับ ผมก็เลย ผ่านะทุกคน มันก็ได้ เวลากินมันก็ได้เคี้ยวง่ายๆนะครับ เมนูนี้เราจะเอาแบบ น้ำคลุกคลิกหน่อยๆนะครับ เอาไว้ขยำกินกับข้าวนะครับ ตัวหอยเขาต้มสุกมาแล้วนะครับ เราก็ไม่ต้องผัดนานนะครับ เอาให้ตัวเครื่องแกงเราหอมเฉย ต่อไปก็เติมน้ำทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปรุงเครื่องกันนะครับ รสชาตินี่ เพื่อนๆสามารถปรุงได้ตามที่เราชอบเลยนะครับ เนี่ยครับน้ำประมาณนี้ครับ ก็เลยเหลือไปขยำข้าวได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆชอบน้ำเยอะน้ำน้อยทำตามที่เพื่อนๆชอบเลยนะครับ ต่อไปเราจะมาปรุงรสชาติกันนะครับ ตามด้วยตัวน้ำมันหอยนะครับ เพิ่มความหอมด้วยตัว น้ำปลาไปนิดนึงทุกคนอย่าเพิ่งปรุงเยอะนะครับถ้าเกิดมันเค็มไปแล้วเราจะแก้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตัว น้ำตาลไปนิดหน่อยครับ คลุกเข้าให้ทุกอย่างเข้าเลยครับเดี๋ยวเรามาลองชิมรสชาติกันทุกคน เข้มข้นนะครับ ต่อไปตามด้วยตัวหน่อไม้ดองเลยครับ เดี๋ยวรอให้ตัวหน่อไม้ดองสุกอีกรอบนึงนะครับ ก็จะ ใส่ตัวใบมะกรูดแล้วก็ใบกะเพราเรานะครับ ตอนนี้กลิ่นหอมตลบอบอวนนะทุกคน แสบแขนครับผัดไปแสบแขนไปครับ ตอนนี้น้ำมันเริ่มงวดแล้วนะครับ เพิ่มพริกสดไปนิดนึงทุกคน เพิ่มความหอมครับ นี่ครับน้ำมันจะเหลือประมาณนี้ครับ ไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับบางคนไม่ชอบน้ำเยอะก็ไม่ต้องใส่เยอะนะครับแต่ผมจะใส่ประมาณนี้ทุกคน คลุกคลิกครับ ตัวหน่อไม้เราสุกแล้ว ตัวหอยเราก็สุกอยู่แล้วนะครับทำง่ายเมนูนี้ทุกคน ปิดท้ายด้วย ตัวใบมะกรูดเลยนะครับ กะเพราเยอะๆทุกคน ผัดต่ออีกนิดนึงนะครับ ได้แล้วครับเดี๋ยวเราปิดไฟเลยทุกคน ล้นกระทะครับเมนูนี้ ไปครับเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ผัดพริกแกงหอยหน่อไม้ดองของเรานะครับ ผัดไปกลิ่นหอมไหมครับ ไปมะกรูดกะเพราเนี่ยใส่เน้นๆนะทุกคนพริกแกงก็เป็นพริกแกงแบบพริกแกงป่านะครับแซ่บมากทุกคนเดี๋ยวเราไปลองชิมกันครับ ควันยังขึ้นอยู่เลยครับ ใหม่ๆเลยทุกคน ขยำข้าวร้อนๆครับ ตัวหอยไม่เหนียวนะครับ กรอบ หน่อไม้ก็กรอบครับ แต่หน่อไม้ใช้เวลาต้มนิดนึงนะหน่อไม้ดองทุกคน อืม ติดใจครับ แซ่บถึงใจมากครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆทุกคน เครื่องปรุงก็ไม่เยอะนะครับ แต่จะช้าตอนที่เราเอาตัวหน่อไม้เนี่ย ไปต้มน้ำก่อนครับ แล้วก็ไปคั้นนะมันก็ได้อ่อนนะทุกคน เวลาเคี้ยวมันจะไม่เหนียว ตัวหอยเราก็แบ่งเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เผื่อตัวมันใหญ่เราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆเวลาเราทานมันได้ง่ายนะครับ เครื่องปรุงนี่เพื่อนๆปรุงตามที่ทุกคนชอบนะครับ ความเค็มความเผ็ดชอบประมาณไหนเติมประมาณนั้นนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวไปทานต่อแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ